สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ กับช่องเกาหลีอีสานนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนนะ มาดูคนเกาหลี ตกปลาบน นี่ครับ หนองน้ำนะครับ แต่ตอนนี้มันเป็นน้ำแข็งนะครับ ปลาจะอยู่ข้างล่างนะครับ ทุกคน แต่ผมจะพาทุกคนเดินดู แต่ไปถ่ายใกล้ๆไม่ได้นะครับ เพราะว่าคนเกาหลี เขา ถือมากนะครับในการถ่ายคลิปวิดีโอ ดูนะทุกคน เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปเดินดู ว่าจะมีปลาไหม นี่นะครับทุกคน มันจะมี แบบว่าเขาจะมาตั้งแต่เช้าเนาะ แต่วันนี้หิมะตกด้วยแหละ จะอยู่ที่ใครที่มันนะ มีเก้าอี้มานั่งพาครอบครัว แฟมิลี่ มาตกปลาจะเจาะรูใครรูมัน เห็นไหมครับทุกคน โอ้ นี่ก็เป็นลานสเก็ตดีๆลานหนึ่งนี่เอง นะผมจะพาไปดูนะ เพราะว่าเวลาเขาเจาะ เขาจะเจาะเก็บไว้เลย นี่นะครับ นี่ครับนี่ เขาจะเจาะหลุมให้แบบนี้นะ บางทีนะ เราก็จะเห็นปลาด้วยนะทุกคน แต่ตรงนี้ไม่มีปลานะ ปลามันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะทุกคน นะพอหย่อนเบ็ดลงไปบางทีปลามันหาที่ขึ้น ถ้าโชคดีหน่อยก็จะเห็นปลานะทุกคน นี่ครับมันจะเจาะเป็นรูไปนะ แข็งมากแล้วก็เย็นมากดูมือผมนะทุกคน โอ้โหโคตรแดงอะ มันก็จะเป็นกิจกรรมดีๆอีกกิจกรรมหนึ่งเนาะสำหรับคนเกาหลี เมื่อคืนก็หิมะตก นิดหน่อย ในเขตที่ผมอยู่นะ หิมะมันไม่ค่อยเยอะนะครับทุกคน แล้วผมจะพาทุกคนไปดู โอเคครับทุกคนดูนะครับทุกคน นี่นะครับนี่นะครับ มาลุ้นกันนะครับว่าจะได้ไม่ได้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะได้ยกเบ็ดขึ้นนะ มันกินแล้วนะครับปลาดูนะทุกคน ดูนะทุกคน ได้มั้งโอ้ย ได้มาแล้วครับหนึ่งตัวทุกคน เป็นไงกันบ้างครับทุกคน สุดยอดไหมครับ เป็นไงกันบ้างครับทุกคน คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับทุกคนเผื่อว่ามีคนจะคิดถึงผมเดี๋ยวผมก็ถ่ายคลิปเก็บไว้ดูนะครับ เมื่อเวลาผมกลับไทย ผมก็จะว่าจะได้มีอะไรดูว่าครั้งหนึ่งผมก็เคยมาอยู่ในประเทศเกาหลีประเทศที่มีหิมะประเทศที่มีอากาศหนาวมากประเทศหนึ่งสำหรับใครที่ชื่นชอบผมนะครับ กดไลค์กดแชร์และกดหัวใจมาให้ผมกดติดตามผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้เพชรภูวดินกับช่องเกาหลีอีสานลาไปก่อนนะครับทุกคน สวัสดีครับ